อกบ้านเลยทีเดียวจบ
ใช่ มีฟูกหกต้องไปหาฟูก6 ฟุตอีกอะ
ฟูก6 ฟุต
ไม่งั้น
ไม่ต้องแพงหรอก
แต่เมื่อกี้
กลับมากันอีกครั้งกับคลิป
ฮะ
แม่บอกให้เอาแบบ
ได
อ๋อ้ขุดผิดครับ
แต่แม่จะลุกไหวเหรอ
จะเตี้ยไง
มันเตี้ย
มันจะเตี้ยเพราะซีรีส์แม่ยัง
โอเคผมจะวางไว้แค่ โอเค
อ่ะแล้วกลางวันอ่ะ
ต้องขุดหิน
อ๋อกลางวันปล่อยอันดาอยู่คนเดียว
มาให้เยอะๆก่อนเลยนะครับ เร็วเลยตอนนี้ ไม่งั้นซอมบี้ไม่เกิดแน่
แต่ฟูกอะถูกๆมันก็มีเพราะว่าที่บ้านแม่ขอมาแม่บอกว่าซื้อ
ปึ๊บ ขุดลงแล้ว ขุดดินลงแล้วก็
อืม
พันกว่าบาทมั้งมันก็จะไม่หนัก มันก็จะแบบแข็งๆดีอะ
ขุดไปเลยไม่ต้องกลัว
ก็ตอนแรกจะซื้อแล้วแม่บอกว่ามัน
น่าจะมืดไปหน่อยนะ ปรับแสงครับนี่
แต่หนูเห็น
สว่างอย่างกับ
พี่โอมเขาก็มาปล่อยมือสองก็มีนะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ก็ราคามาพี่เหน่ง
เดี๋ยวผมจะปรับให้อีกนะ
700-800อะไรเงี้ย
เหรอ
เดี๋ยว
ถ้าเกิดมือหนึ่งอะ
อยู่ไหนว่าไอ้ตัวปุ่มนี่ครับ
มันจะมีหลายไซส์เดี๋ยวผมให้ดู
โอ้โห
เออ
เนี่ยสว่างตึกเลย
เอา
ก็แปะตรงไหน
ขุดไปต่อเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ
แต่ตรงนี้
ผมใช้เลย ขุดประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เอาดินต่อขึ้น จะได้ไม่เป็นไรต่อชีวิตทรัพย์สิน
โทรศัพท์เขา
โอเค โหได้เตาเผามาแล้วแม่ นี่ ต่อไปก็เผาไม้นะ ที่เผาไม้ ให้มันสว่างนะ
เรียกคอกเหรอ
นั่นดิ
โอเค
ตอนแรกจะเอาลอกแม่บอกว่า ก็เลยไปซื้ออย่างนี้
ใช้สติ๊กมาตี
ถ้าซื้อคอกก็จบ
เร็วโอเค
อันนี้อันละตั้ง
ได้ทอสมาแล้ว
800
นี่
หืม
อันละ800
เอาไป
ไหน
เนี่ยคอกเนี่ย
ฮะ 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 เอาเฮ้ย
นี่มันเป็นอย่างนี้พี่โอม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นี่มันเป็นอย่างนี้
เอาไว้ไหนดี
อ๋อเออ
มันก็จะมี3 ฟุต
ใช้ pickaxe นี่แหละเผา
3 ฟุต จะอยู่ที่1,000 บาท
ไม่รู้นะคะว่าเก้าอี้มดที่ผมลงมันจะ
แล้วก็ 5 ฟุต
อืม
เอ๊ะ
1,200อะไรเงี้ย
ลุก
อืม
มา
แต่ไม่รู้พี่เน่งหาได้ราคาเท่าไหร่
โอ้มืด มืด มืด
ไม่งั้นพี่เน่งลองถ้าเกิดพี่เน่งลอง
เดี๋ยวโอเคพอได้แค่อันเดียว
พี่เน่งลองดูพี่โอม
ก็เอามา
ต้อง
ไหนดิ
แต่
ไม่อ่านไลน์
เดี๋ยวสั่ง นี่
ทำทอดกันเถอะครับ
อืม
วันนี้เราไม่ทำอะไรนอกจากทอดทอดทอดอันหนึ่ง
เป็นท่อแป๊บเอาท่อแป๊บมาต่อ เหมือนของไข่มุกอ่ะพี่โอม
จะมาทำทอด
เออแล้วท่อแป๊บของไข่มุกไปไหนวะไม่เอาของมันมาใช้เลย
ปิ้ง
ก็พี่อาร์มเครื่องเขาก็แค่มาอีกทีนึงตอนแรก
ก็ คลิปนี้ อาจจะยาวนานไหม เดี๋ยวผมขอเตรียมของให้มันดีๆก่อนนะครับเนาะ
ก็อยากจะให้ยืมรองเท้าอะนะ แต่ถ้า แม่ใส่เบอร์อะไร
รอแป๊บนึงนะ
อ๋อใส่37
อาหารเอาไป
แต่มันไม่มันเป็นพื้นเตี้ยไงมันเดินสบาย
อาวุธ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  โอเค
แม่เอาไปอย่างนี้ไหม
จะดูปะล่ะ
อึ๊บ
จะลองดูปะล่ะ อยู่ในรถ
โอเค
เอาลงดาวเด้
โอเคเปลี่ยนแตงโมกันเถอะ
เดี๋ยวเปิดประตูไม่ถูก
ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บโน่ นี่ใช้นี้ขุดครับ ขุดสบายมาก
แม่เอารองเท้าที่แม่ใส่ไปแล้วไปเปลี่ยนไม่ได้เหรอ พอถึงคิวค่อยเอาใส่คัดคิวไม่ได้เหรอ
พวกนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ครับ ไม่ค่อยชอบตัดไม้ เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้ เฮ้ย เชื่อ เอ้ย ครับ เฮ้ยยังไม่ได้ละ
นี่เดี๋ยวลองไปดูให้เนี่ย
ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บ เหม็นนี่ปิดเลย ผมปิดในทันใด
ผมอุ่นอุ่นใช่ไหม
แหม เห็นไม่ได้เลยนะ อันนี้จะเป็นห้องรับของเราก็แล้วกันนะ ตรงนี้ผมจะใช้เป็นห้องรับก็แล้วกันนะครับ
ที่แม่ดูไว้นะ
แหมมันจะเป็นห้องรับดินนะก็จะอยู่ริมสุด มันก็จะแบบ
วันนั้นที่แม่ไปเช้า
ปลูกพริกปลูกอะไรไว้อยู่ตรงนี้ ใช้เซิร์ฟนี้ไปเล่นกับคนอื่นนะ
มาก
แม่
คิวแรกเขาตีสี่
ไปไปไปขุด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 
คิวแรก
ขุด
เปิดอ่ะ
ขุดขุด
เฮ้ยแล้วเขาเข้าไปทำไมมันหลายสีจังวะ
ขุด จึ๊บ จึ๊บไหนวางไว้อย่างนี้ โอเคผมต้องแบบ
พี่เอาแล้วพี่เอาซื้อคู่ใหม่ไประวังกัดนะ
ไม่เอา
โอ้ ย
มันใส่ถุงเท้าไม่ได้ ไม่เอา มันก็ใส่ถุงเท้าเปิดประตูอายเขา
จากตรงนี้ ผมก็จะเอาเป็นแบบที่แบบ
เฮ้ย
ใช่
รองเท้าเหมือนเขาเลยอะ
ตั้ง รอ ตั้งวางเว้ย เราโหดเว้ยเราไม่ได้
อ๋อ ลงเกลือ
กาก เราโหดเราไม่ได้กากเว
ซื้อตรงเกลือตั้งแต่ครั้ง้นู้น
ย ลุย
ก่อนที่มันจะโดน ไอ้
มาเลยมา
หมุนซ้ายพี่หมุนซ้ายหมุนซ้ายสองครั้ง
ก็คลิปนี้เป็นคลิปล้อเลียนหรอ เปล่าเลยครับ อันนี้โผล่หัวขึ้นมาดูนิดนึง เจอ Enderman เจอ Slenderman นุ่ม เวอะเออ เออ ไป
อันนี้แกะยาก
เอื้อ
แม่แพ็คสีน้ำเงินแกะยาก
แป๊บนึงนะฮะ Enderman เองฆ่าผม ของผมจะหายไหมเนี่ย โอ้ย ดูมันฆ่าเราดิไม่ว่าได้ ไม่น่าจะไปเล่นกับ Enderman เลย อุตส่าห์เงยหน้า เนี่ย โอ้
อืมต่อแป๊บนึง
โห โอเค ของ โอเค ของยังอยู่ครบเนาะ
อืม
ไม่ไปต่อกรกับพวกมัน จะไม่ทำอีกครั้งหนึ่งครับนะ ถ้าผมเจอไอ้พวกแมงมุม ไม่เอาแล้วเว้ย ไม่เอาแล้ว โอ้ แต่คลิป ทำยังไงก็ได้ monster มันเกิดเยอะเทสดมันทำยังไงก็ได้ให้มัน monster เกิดเยอะ
อืมต่อ อื ม
เยอะผมไม่ตัดไม้ไม่ได้นะครับตอนนี้ ใช่ต้องทำรั้วไว้ เก็บรั้วมา เฮ้ย ใครกล้ามามั่งแม่ เฮ้ยเช้าแล้ว
อืม
เช้าแล้วเว้ย
อืม จับขวดไว้ลูกจับขวดไว้นะคะ
เดี๋ยว รอให้มันเช้าอย่างเต็มพลังก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเช้าอย่างดีอ่ะ โอ้ยเฮ้ยลืม pickaxe pickaxe นายเกือบหายไปแล้วนะ
จับขวดไปได้นิดนึง
มาเลย นั่นมันมาโอ้โอ้โอ้มาเลยมาเลยมามา ไง ข้านี่มันโหดใช่ไหมล่ะ เฮ้ยนั่นมัน creeper ไอ้ ระเบิด ไข่ว่า โดนพวก creeper แม่งระเบิดแรงขึ้นเนาะ ไปเก็บของกัน โหอุตส่าห์จะไม่ได้ไปต่อก่อน แม่ เล่นฆ่าผมซะ โห เอ้ย เจอถ้ำแฮะ เดี๋ยวไปหาแอ็กก่อน รอก่อนนะถ้ำจ๋า ปึ๊บปึ๊บนี่ไง pickaxe เตาเผา
เก่งมากเก่งมาก
แม่ เจอแล้วเจอแล้ว ไป โอ้โห creeper แม่งระเบิดใหญ่กว่าเดิมเนาะ เล็กกว่าเดิมก็ยังดี ไปลงถ้ำกัน ไปเลยครับโอ้โห อุ้ยตกใจเบิด เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมามามา เฮ้ย เฮ้ยผมเสียวอ่ะอ๋อ ไม่มีตัวขี้เลย ถ้ำนี้มันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลย ไป เราจะเอาหนังของม้าไปทำลงตีนกันนะฮะ ไปเลยมา โอ้ทำไมเองไม่ขยับ แย่ ได้ลงตีนมาแล้ว ได้มาแค่อันเดียว ไปฆ่าอีกตัวฝั่งหนึ่ง ลุย ลุย ฆ่ามัน เฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยโอ้โอ้ยเฮ้ยซอมบี้กันแดด โอ้แม่เจ้า เฮ้ยนั่นมันสไปเดอร์แมน ผมว่าผมไม่ มายุ่งกับถ้ำนี้อย่างดีกว่า เดี๋ยวนะที่ผมเตรียมอาหารมาด้วย ผมก็ควรเอาเนื้อไปด้วยนะนี่ ไม่งั้นเราฟุ่มเฟือย เอ๊ะ โอ้เจอถ้ำอีกแล้วครับ อ้าวไม่ใช่ถ้ำ เดี๋ยวผมขอกลับบ้านแล้วจบคลิปนะ มาแป๊บหนึ่ง หาบ้านให้เจอ อยู่ไหน บ้านน้อยของพี่ อยู่ไหนกันเนาะ ฮะ อยู่นี่นี่เองนี่นี่นี่ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยพี่แอ๊กหาย แอ๊กหนู แอ๊ก ขุดยากมาก โอ้ ต้องยอมรับเลย ไม่มีใครเข้าบ้าน แหม่เอา โอ้ ย ขนาด pickaxe หินนะเนี่ย pickaxe หินมันต้องขุดไว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย